ลองนึกภาพสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายที่ชวนให้นึกถึงปลาหมึกกระดอง มีดวงตายื่นออกมาจากก้านเหมือนที่คาดผมเก๋ๆ มีครีบที่หางและจมูกยาวผอมที่มีฟันเต็มปาก หรือบางทีสิ่งนี้อาจจะเป็นกรงเล็บก็ได้ ใช่แล้ว สัตว์ประหลาดทัลลีกำลังเคลื่อนไหว มันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่คุณไม่อยากเผชิญหน้าขณะดำน้ำที่ไหนสักแห่ง โชคดีที่มันสูญพันธุ์ไปเมื่อ สามร้อย ล้านปีก่อน สัตว์ประหลาดในทะเลที่แปลกประหลาดนี้ถูกค้นพบในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในรัฐอิลลินอยส์ และนักวิทยาศาสตร์ก็ตกลงกันไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ บางคนคิดว่ามันเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง ซึ่งหมายถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังเหมือนกับมนุษย์เรา แต่ทีมนักวิจัยในญี่ปุ่นได้ศึกษาฟอสซิลของสัตว์ประหลาดทัลลีจำนวนมาก โดยใช้เทคโนโลยีการสแกนด้วยเลเซอร์ขั้นสูงเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดในแบบสามมิติ ยังคงมีอีกมากที่พวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดทัลลี แต่อย่างน้อยพวกเขาก็รู้ว่ามันไม่มีกระดูกสันหลังเลย ขั้นตอนต่อไปคือการดูว่ามันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทไหน มันอาจเป็นสัตว์มีแกนสันหลังหรือเปล่า หรือเรากำลังพูดถึงสัตว์ที่ใกล้เคียงกับหอยทากและหนอนมากกว่า พวกเขายังค้นพบว่าสิ่งมีชีวิตนี้มีการแบ่งส่วนในบริเวณศีรษะที่ยื่นออกมาจากลำตัว ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่สิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกจะมีได้ ยังไงก็ตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิจัยบางคนมีความคิดว่าสัตว์ประหลาดทัลลีอาจมีความเกี่ยวข้องกับปลาที่ไม่มีขากรรไกร เช่น ปลาแลมเพร ปลาเหล่านี้จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังที่เก่าแก่ที่สุดและหน้าตาไม่น่าดูเช่นกัน ในกรณีของแลมเพร เราไม่ได้พูดถึงสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว พวกมันยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่ง ว่ายน้ำไปมาในมหาสมุทรและทำให้สัตว์อื่นหรือคุณตกใจ ถ้าคุณเห็นมันในส่วนทางเหนือและตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเป็นที่ที่พวกมันอาศัยอยู่ และพวกมันอยู่ที่นี่มานานมาก แม้กระทั่งก่อนไดโนเสาร์ด้วยซ้ำ เมื่อนานมาแล้วก่อนที่มนุษย์หรือฉันจะได้ถือกำเนิดขึ้นมาเสียอีก มียูริปเทอริด สิ่งมีชีวิตจากกลุ่มที่เราเรียกว่าสัตว์ขาปล้อง ซึ่งรวมถึงแมงมุม แมลง และปู และยูริปเทอริดนั้นไม่เหมือนกับอะไรที่คุณเคยเห็นมาก่อนเลย พวกมันมีรูปร่างคล้ายกับแมงดา โดยมีหลายปล้องที่ประกอบกันเป็นร่างกาย แทนที่จะเป็นขา พวกมันมีส่วนพิเศษที่ด้านหน้า ซึ่งทำหน้าที่เหมือนไม้พาย บางคนเรียกพวกมันว่าแมงป่องยักษ์ด้วยซ้ำ แต่ส่วนใหญ่แล้วยูริปเทอริดมีขนาดค่อนข้างเล็ก ยกเว้นแมงป่องสายพันธุ์พิเศษนี้ ซึ่งตัวใหญ่โตมาก มันตัวได้ยาวถึง สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียว ว้าว คราวหน้าที่คุณเห็นปูวิ่งหนีไปตามชายหาดหรือแมงมุมกำลังทอใย ให้จำไว้นะว่าเราโชคดีที่ได้เห็นแค่สายพันธุ์ที่ไม่สุดโต่งของญาติโบราณของพวกมันเท่านั้น ซึ่งสูญพันธุ์ไปเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ฮ่า ปัจจุบันยูริปเทอริดบางชนิดเป็นสัตว์นักล่าที่ดุร้ายและรวดเร็ว พวกมันจะว่ายน้ำไล่ตามเหยื่ออย่างรวดเร็วและไล่ตามลงไปในน้ำ ในขณะที่บางชนิดเป็นสัตว์กินซากที่อาศัยอยู่ตามพื้นทะเลและกินทุกอย่างที่หาได้ระหว่างทาง พวกมันชอบกินเศษอาหาร เหมือนเป็นทีมทำความสะอาดมหาสมุทรในยุคโบราณ ยูริปเทอริดชอบใช้เวลาอยู่ในน้ำกร่อย ซึ่งเป็นน้ำที่มีความเค็มมากกว่าน้ำจืด แต่ก็ยังน้อยกว่าน้ำทะเล ลองนึกภาพว่าคุณกำลังลอยน้ำอยู่ แล้วจู่ๆคุณก็เห็นเจ้าสิ่งนี้สิ ไม่ มันไม่ใช่ยานอวกาศจิ๋วประหลาดหรอก และคุณจะไม่เห็นมันลอยอยู่ในอวกาศ แม้ว่ามันจะเหมาะที่จะลอยอยู่ในอวกาศก็ตาม แบบสิ่งมีชีวิตประหลาดจากดาวเคราะห์ดวงอื่นที่คุณเห็นในภาพยนตร์ไซไฟ คุณจะได้เห็นมันลอยอยู่ในทะเลจริงๆ เพราะเรากำลังพูดถึงสัตว์ตัวเล็กๆที่มีดวงตาขนาดใหญ่ที่เรียกว่าดอลโลคาริส ดวงตาแต่ละข้างของมันยาวประมาณหนึ่งในสี่ของความยาวลำตัวทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันดูเหมือนมาจากอวกาศ ราวกับว่ามันอาจอาศัยอยู่ในมหาสมุทรใต้พื้นผิวโลกที่เรามองหาสิ่งมีชีวิต เช่นยูโรปา ซึ่งเป็นดาวบริวารดวงหนึ่งของดาวพฤหัสบดี หรือไททัน ซึ่งเป็นดาวบริวารดวงใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ ฉันจินตนาการได้ไม่ยากเลยว่าสิ่งมีชีวิตอย่างดอลโลคาริส จะให้การต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเมื่อเราไปถึงดาวอังคารด้วย ดอลโลคาริสมีสายตาที่ยอดเยี่ยม มันจะคอยสังเกตการเคลื่อนไหวใดก็ตามที่เกิดขึ้นในรอบตัว เมื่อมันสังเกตเห็นบางสิ่ง มันจะรีบปล่อยระยางแหลมๆของมันไปข้างหน้า ในตอนแรกสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเครื่องมือสำหรับซ่อมแซมสิ่งของ แต่ที่จริงแล้วดอลโลคาริสใช้มันเพื่อจับสัตว์ขาปล้องขนาดเล็ก สิ่งที่ผิดปกติก็คือแม้ว่ามันจะมีสายตาที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ดอลโลคาริสก็ยังใช้เวลาส่วนใหญ่ในการจับเหยื่อในน้ำที่สว่างใกล้ผิวน้ำ แต่ถึงอย่างนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบฟอสซิลของมันในชั้นหินที่มักอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มืด ซึ่งเป็นที่ที่สัตว์ต่างๆ เช่น ไครนอยทะเลลึกและหมึกแวมไพร์อาศัยอยู่ ช่างน่าสับสน แต่คำอธิบายหนึ่งก็คือเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตในทะเลลึกเหล่านี้เคยอาศัยอยู่ในน้ำที่ตื้นกว่านี้ในอดีตและต่อมาก็ลงเอยที่น้ำลึก เนื่องจากภูมิศาสตร์ของโลกเราเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่มีใครรู้ว่าดอลโลคาริสคืออะไร มันอาจอยู่ในกลุ่มของสัตว์ขาปล้อง และสำหรับฉันแล้วดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มนี้ บางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นญาติกับกั้ง ในขณะที่บางคนเปรียบเทียบมันกับสัตว์จำพวกครัสเตเชียนตาบอดคล้ายหนอนที่อาศัยอยู่ในถ้ำใต้น้ำอันมืดมิด และลองดูหนอนยักษ์ตัวนี้ที่แอบซ่อนอยู่ใต้พื้นทรายใต้ท้องทะเล คอยอย่างอดทนให้เหยื่อรายต่อไปว่ายผ่านไป สิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านี้เปรียบเสมือนนักล่าที่ซ่อนตัวอย่างแนบเนียน โดยพรางตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบในถ้ำทราย และตอนนี้ ยี่สิบ ล้านปีต่อมา นักวิทยาศาสตร์ก็พบซากที่ซ่อนของพวกมันแล้ว โพรงที่พวกเขาค้นพบซึ่งมีรูปร่างเหมือนตัวอักษร L ถูกค้นพบในตะกอนโบราณบนพื้นทะเลของไต้หวัน โพรงนี้มีความยาวประมาณ สองจุดหนึ่ง เมตร และกว้างเพียง สองจุดห้า เมตร นั่นคือที่ที่บรรพบุรุษของหนอนบ๊อบบิดในปัจจุบันอาศัยอยู่ หนอนบ๊อบบิดมีมาช้านานมากแล้ว พวกมันเติบโตได้ยาวเพียงไม่กี่นิ้วไปจนถึงยาวถึง สาม เมตรเลยทีเดียว สิ่งมีชีวิตประหลาดที่ครองท้องฟ้าในช่วงปลายยุคไดโนเสาร์ในอเมริกาเหนือ เรารู้จักกันในชื่อเควสซานโคตลัส ซึ่งบินสูงเหนือไดโนเสาร์ชื่อดังอย่างไทแรโนซอรัสและไทรเซราทอป โดยแสดงให้พวกมันเห็นว่าใครคือเจ้าเวหาตัวจริง เควสซานโคตลัส เป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้กลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเทอโรซอร์ พวกมันเป็นสัตว์บินได้ขนาดใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งที่เคยมีมา เมื่อคุณนึกถึงเควสซานโคตลัส ให้ลองนึกภาพสัตว์ที่มีความสูงเท่ายีราฟสัตว์ที่น่าทึ่งเหล่านี้มีคอยาว ลำตัวเล็ก ขาเรียวยาว และปีกที่สั้นเมื่อเทียบกับขนาดของมัน สัตว์ประเภทนี้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร และถือเป็นสัตว์บินได้ที่ตัวใหญ่ที่สุดตลอดกาล พวกมันมีกะโหลกศีรษะที่ยาวและแหลม ในขณะที่บางตัวมีหงอนสั้นที่ด้านหลังหัวด้วย เป็นเวลานานที่นักวิจัยรู้สึกสับสนว่าเทอโรซอร์ยักษ์เหล่านี้ล่าเหยื่อเพื่อเป็นอาหารได้ยังไง ในตอนแรกบางคนถึงกับเชื่อว่าเควสซานโคตลัสและญาติๆของมันนั้นเหมือนกับแร้งยักษ์ที่คอยหาเศษซากที่พบอยู่ทั่วไป พวกเขาสรุปเช่นนั้นเพราะฟอสซิลของเควสซานโคตลัสถูกค้นพบในแผ่นดินห่างจากชายฝั่งที่พบเทอโรซอร์ขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ เช่นเทอราโนดอนที่มีหงอน นอกจากนี้หลายคนยังคิดว่าสัตว์พวกนี้มีทักษะในการร่อนลงน้ำ ซึ่งหมายถึงการซุ่มอยู่เหนือแหล่งน้ำจืดและจับปลา แต่ดูเหมือนว่าสัตว์ขนาดใหญ่พวกนี้จะเป็นนักล่าที่มีทักษะการล่าที่ยอดเยี่ยม แต่เทคนิคที่พวกมันใช้ในการจับเหยื่อยังคงเป็นปริศนาอยู่ นี่เป็นการค้นพบที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง ฟอสซิลเฉพาะซึ่งเป็นหลักฐานของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ ฟอสซิลนี้จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ซึ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิตยุคใหม่ เช่น แมงกะพรุน ปะการัง และดอกไม้ทะเล มันดูเท่และมีเอกลักษณ์สุดๆเลย ใช่ไหม มันมีมัดเส้นใหญ่เรียงตัวกันเป็นสี่ส่วนแบบสมมาตร คล้ายกับที่เราพบเห็นในไนดาเรียในปัจจุบัน การเรียงตัวแบบนี้แตกต่างจากฟอสซิลอื่นๆในยุคนั้น ฟอสซิลนี้อาจดูแปลก แต่ช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อในสัตว์ได้ พวกมัน หรือจริงๆแล้วพวกเราทุกคน มีทางเลือกใหม่ๆในการค้นพบกลยุทธ์การกินอาหารที่แตกต่างกัน โดยทั่วไปก็ทำอะไรใหม่ๆได้เพราะกล้ามเนื้อ และไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์จะได้ศึกษากล้ามเนื้อที่กลายเป็นฟอสซิลเสมอไป แต่พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อจากวิธีที่สัตว์กินอาหาร สืบพันธุ์ เคลื่อนไหว และทำกิจกรรมอื่นๆ ฟอสซิลเจ๋งๆนี้จึงชี้ให้เห็นว่าสัตว์อาจมีต้นกำเนิดมานานกว่าที่เราเคยเชื่อกัน